กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันกับแอดวิไลนะครับ ครับเรื่องของตัวเลขแนวทางครับมือนี้นะครับมาพบมาเจอกันสายจังน้อยนะครับเนื่องจากมีภารกิจนะครับคุณพ่อคุณแม่ มีภารกิจ ก็คืองานขาวดำ อยู่บ้านใกล้ชิดติดกันนะครับ คุณยายก็ได้เสียชีวิตลงสองวันแล้วนะครับ กำหนดการก็คงจะนำไปฌาปนกิจ พรุ่งนี้นะครับก็คือมืออื่นนะครับคุณพ่อคุณแม่ วันอาทิตย์นะครับ ที่ จะไปฌาปนกิจคุณแม่นะครับก็เลยยากการยากงานจักหน่อยมาพบมาเจอกันสายจักหน่อย อ่ะครับมาในคลิปนี้จะเป็นตัวเลขแนวทางครับของแม่นิดกทม นะครับแม่นิด นะครับ เป็นแนวทางชุดล่างนะครับคุณพ่อคุณแม่อ่าเป็นล่างนะครับงวดประจำวันที่สิบหก กุมภาพันธ์ครับสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับแป๊บเดียวนะครับ ปีใหม่นะครับเข้าสู่เดือนที่สอง ใกล้จะครึ่งเดือนแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่อ่าใกล้จะครึ่งเดือนแล้ว อ่าครับแนวทางของแม่นิดนะครับ ชุดนี้เป็นชุดล่าง เดี๋ยวชุดบนนะครับแอดวิไลจะติดตามให้ละกะ แนวทางเลขดับแม่นิดก็ปล่อยไปแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่ปล่อยไปแล้วนะครับ ดับอยู่มาหลายงวดติดนะครับสำหรับ เลขดับ แม่นิดกทม อ่าครับแนวทางชุดล่างอย่างเดียวเด้อคุณพ่อคุณแม่คลิปนี้เตรียมสมุดปากกาไว้หรือยัง อ่าส่วงพูดคุยกันอยู่นี่นะครับ อ่าแอดวิไลกันยังเสียงมืบๆอยู่เด้อคุณพ่อคุณแม่อ่ะคือกันนะครับ เมื่อคืนนี้ล่มนะครับไปซอยงานก็ถือว่าอยู่ดึกพอสมควรเกียบเที่ยงคืนนะครับคุณพ่อคุณแม่อยู่เป็นหมู่เป็นพวกกัน นะครับเกียบเที่ยงคืนนะครับถึงได้มาพักผ่อน แล้วก็ช่วง ตีสามลุกไปกรีดยางกับแม่บ้านอีกนะครับ ก็ได้นอนประมาณ สองสาม ชั่วโมงแค่นั้นนะครับ ก็คนเฮาก็ต้องทำมาหากินครับคุณพ่อคุณแม่ก็ คอมเมนต์มาให้กำลังแรงใจอยู่ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่าน ที่คอยเป็นกำลังแรงใจให้แอดวิไลด้วยดีเสมอมา ทุกยอดไลค์ยอดแชร์แล้วก็ทุกคอมเมนต์นะครับแอดวิไลก็อ่านทุกคอมเมนต์ บางคอมเมนต์ก็ได้ตอบบางคอมเมนต์ก็บ่ได้ตอบเด้อครับช่วงนี้เพราะว่ายุ่งการยุ่งงานหลายนะครับ อ่ะเตรียมสมุดปากกาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเข้ามาเริ่มจากเด่นล่างนะครับนะเบิ่งเด็กเล่นก่อน อ่าเด่น งวดนี้แม่นิด จะเด่นเป็นตัวใดนะครับ เด่นไปที่ อ่ะเก้ากับศูนย์เนอะคุณพ่อคุณแม่เก้ากับศูนย์นี่คือตัวเด่น อ่ะเด่นล่างนะครับเด่นเก้ากับศูนย์ นะครับ เป็นล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะครับคุณพ่อคุณแม่ นะครับมาเบิ่งกัน ต่อไปครับ เลขติดอ่าเลขติดนะครับคุณพ่อคุณแม่ อาการบ่สบายนะครับ กับพ่ออยู่ยากๆนะครับคุณพ่อคุณแม่พ่อรำคาญ เลขติดล่างมี สอง สี่ ห้าครับ สอง สี่ ห้า นี่คือเลขติดนะครับคุณพ่อคุณแม่ จับคู่ครับ จับคู่มี เขียนตามเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่ เก้า สอง เก้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า นะครับทั้งเบิดทั้งมวลนะครับ แปดชุดแล้วก็ตัวกันนะครับคุณพ่อคุณแม่ มีตัวกันนำ ตัวกันคือ เก้า สาม แล้วก็ ศูนย์ สามนี่คือตัวกันนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่านี่คือตัวกันสองคู่ นะครับคุณพ่อคุณแม่ตัวกัน แนวทางเป็นล่างอย่างเดียวนะครับคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี ครับล่างอย่างเดียว ตัววงกลมนะครับแม่นิดยังประสงค์มาให้นะครับคุณพ่อคุณแม่ตัววงกลมนะครับแคปหน้าจอกันเลย ตัวเน้นย้ำตัววงกลมแม่นิดยังประสงค์มานะครับ มือนี้แอดวิไลลงให้นะครับก็คือวันที่ แปดนะครับมือนี้ลงให้วันที่แปด ลงวันที่แปดนะครับ ลงคลิปวันที่แปดด้วยคุณพ่อคุณแม่มือนี้ วันที่แปดกพ กุมภาพันธ์ หกแปด นะครับนี่คือมือลงแนวทาง ลงไว้เป็นหลักฐานให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้หูได้เห็นน้ำกัน หลักฐานการลงคลิปแนวทางนะครับ อ่าสำหรับตัวเลขแนวทางที่ เอฟ ซี รอคอยกันหลายแล้วก็โทรมาหลายนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ช่วงนี้ก็คืออันนี้บ่พ้นนะครับซองล่างเม็ดเดียวจากมหาชัย เป็นสามงวดติดนะครับเลขวิ่งล่างเม็ดเดียวสามงวดติดนะครับ เอฟ ซี รอคอยแล้วก็ถามหากันหลาย อ่าได้กันแน่นอนเด้อคุณพ่อคุณแม่ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆอ่า เดี๋ยวทาง แอดวิไลจะติดตามให้นะครับถ้าได้แล้วจะรีบลงให้ทันทีเพราะว่าพูดคุยกันอยู่นะครับเพราะว่ามันบ่เป็นเลขสูตรคำนวณนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเข้าใจแอดวิไล แล้วก็ต้องเข้าใจ เจ้าของที่เพิ่นส่งตัวเลขแนวทางมาให้แอดวิไลนะครับต้องเข้าใจนะครับเป็นเลขมีที่มานะครับ ไม่ใช่เลขสูตรคำนวณนะครับ ได้กันแน่นอนนะครับ เพราะว่ามาแห้งเสียเหลือเกินช่วงนี้สามงวดติดก็คือ นะครับงวดแรก นะครับงวดแรกก็คือ ได้มาที่ห้าแตกห้าหนึ่ง งวดที่สองครับได้มาสองแตกสองสาม งวดที่สาม ได้มาหนึ่งแตกห้าหนึ่งนี่คือสามงวดติดของซ่องมหาชัยนะครับ ไอ เอฟ ซี ก็รอคอยกันหลาย งวดต่อไปครับคืองวดสิบหกกุมภาพันธ์นี่จะเป็นงวดที่สี่ อ่าเดี๋ยวจังใดใดมาแอดวิไลจะรีบลงให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันเลยใจเย็นๆนะครับ อ่าครับแคปหน้าจอครับแนวทางของแม่นิดกทม อ่าล่างอย่างเดียวเด่นเก้ากับศูนย์นะครับเก้ากับศูนย์เลขติดมี สอง สี่ ห้า จับคู่ครับมีเก้า สอง เก้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้าตัวกันคือเก้า สามกับศูนย์ สาม นี่คือแนวทางชุดล่างของแม่นิดกทม อ่ะขอกราบขอบคุญขอบคุณนะครับแม่นิดนะครับเป็นอย่างมากนะครับที่ มอบความไว้วางใจให้แอดวิไลนะครับได้นำ ตัวเลขแนวทางมาฝาก เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กัน อ่ะงวดนี้เขามาลุ้นกันว่าชุดล่างของแม่นิด จะแตกบอจะเดินต่อบอนะครับเขามารอลุ้นกันนะครับอ่ะสุดท้ายนี้จากลากันไปครับไปจิบน้ำอุ่นอีกนิดนึงอยู่ดีมีแห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ